สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับดำเนินรายการโดยไอโจ ชาแนลเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมครับกับข้าวแลงครับกลับมาอัปเดตสถานการณ์แผลอีแม่ก่อนได้เบิ่งข้างหลังตีนได้แม่อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับล้างแผลเสร็จแล้วครับก็
ดีแล้วพอ
ตอนนี้ก็บ่บวมหลายแล้วก็สามารถเดินได้แน่แล้ว กับข้าวมื้อนี้ครับก็มี
หนึ่งปลา
ทอดซีนครับ เอานึ่งปลาก่อนเลยเอา
หนึ่งปลานิลแล้วก็
นึ่งปลานิลครับผม
บองปลาแดก
บองปลาแดกครับ
แล้วก็ทอดเนื้อแห้ง
ทอดเนื้อทอดหมูแห้งครับฝีมือน้องสม อะไรอีก
แกงลูก
แนะนำบทจบแกงส้มครับ
แกงส้ม
แกงส้มของน้องสมครับโอเคครับกับข้าวมีสำนีนะครับกินกันหาคน
เออ
ผลไม้ก็มีกล้วย
บอกไอ้บอกตองไอ้ลาตองมัน เฮ็ดงานครับถ้าได้กลับบ้านครับถ้าได้กลับอาจจะเป็นช่วง2 ทุ่มครับเพิ่นเลิกงาน2 ทุ่มเนาะก็ ขาดไปคนหนึ่งครับมื้อนี้ โอเคครับมากินข้าวนำกันครับผม
มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำยายสิน กินแซบเด้อ
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้ำส้ม
เอา
บ่แม่นแก่สมจ้ะ
เจสม
เอาลูก
เจสมคนโสดเอาจักซื้อเนี่ย เอา ฝากขอบคุณ FC ก่อน
ขอบคุณแฟนคลับเด้อจ้า
สวัสดีพร้อม
ขอบคุณแฟนคลับเด้อจ้าที่ส่ง
นั่งก่อน
เงิน1,000มาให้หลาซื้อรถจักรยานเกียร์ขอบคุณจ้า
ก็คือเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามครับมีแฟนคลับคนหนึ่งใจดีเพิ่น
นั่นน่ะ
อย่างเงี้ยว่าน้องสมอยากได้จักรยานเพิ่นก็เลย ปลาทอดปลาบ่ติดกระทะเพิ่นก็เลยให้รางวัลน้องสมมา1,000ครับโอนเข้าบัญชีไอโจนี่แหละ
ขอบคุณนะจ๊ะเด้อ
ครับผมก็ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวครับน้องสมนำ แต่การสิหาเวลาว่างๆครับเดี๋ยวสิไปซื้อให้นางดอกขอบคุณหลายๆครับ มาครับกินข้าวนำกันครับ
แกงไปก็ลูกแกงจานเลย อ่า ซ่อนแกเดี๋ยวแกซ่อนซ่อน
โอเคเอาจัดการที่นี่ กับข้าวก็มีบ่มีหยังหลายหรอกครับหนูยำแรงกินแล้วก็นอนซื่อๆ บองปลาแดง บองปลาแดงคือลาบปลาแดง
เดี๋ยวก็จะเอาด้วยเหมือน
ลาบปลาแดกค่ะ
หลับก็แดงแล้ว
โอ้แซ่บๆนะครับ
หอมคาเนาะ
ถึงเครื่องได้เลย
ให้เฮ็ดแม่
เนี่ยเราเนี่ย รับโรงแรมเนี่ย
แซ่บ
น้ำอ่ะ น้ำส้มแซ่บ
ถามว่ากินเขาก็ว่าเจ็บท้องเด้
เนี่ย
แกงส้ม
แกงส้มปลานิล
มื้อนี้ยังคือหลายแท้
ฮะมันคืออะไรเนี่ย มันยุ่งอ่ะ
การสิตาย
มันเป็นว่าเนี่ยมันยุ่งในบ้านจอมแล้วกิน ยุ่งอะไรกูอ่ะ มากินผักนี่ลูก
พักยัง
เนี่ยผัก
นี่ผักบัวก็เนี่ย
เนี่ยบัวมากินทำให้ประโยชน์กินเป็นตัวอย่าง
แล้วว่ากินหัว
กินเป็นตัวอย่างเด็กให้คนที่เบิ่งแฟนคลับพิลากันหลาย พยายามกิน เข้าใจบ่ ทำให้ประโยชน์
เอา
อ๋อ หมกบวบ
เราต้องเหมือนใส่นะครับ
มวนเลยลูกโอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยวผู้บ่าวสิมาขอเรา
เป็นสมัคร
เขาหน้าลาลาหามังมีอยู่ รอบอกผู้บ่าวไหม
ฮะ
ผู้บ่าวรอบอก
หนาคือผีนี่
โอ้บ่เอา น้องหมูเนี่ยผู้บ่าวไหน ผู้บ่าวผี
ผู้บ่าวผีหรอก กินดีกินดีกินดอกเหตุการณ์บ้านบ่บอกเลยมื้อนี้เฮ็ดเองเด้อ
เอามืออื่นกันอยู่ได้ละ
ใครไปเดินเนินก็ดีคือกันตัว
เออเนี่ย
อาจารย์ทางวันศุกร์เฮ็ดวันอาทิตย์ตัวหวานดีนั่นน่ะ
กันนะหนูแถม
เบิ่ง
มัน
ของดีด้วยนะ
โอ้บ่แม่มันแข็ง
บ้านนั่นตัวมันหวาน
มันแข็ง
มันปลากระป๋องหรือปลานิ่มวะ
โอ้ยไปนี่
พ่อกิน แต่ว่าได้
มันดีปากไม่หวาน
หน้าของหน้าลืมถามอันเลขโตออกตัวใด
หนังบ่หูหรอกได้ออกอะไรมา ได้ออกหยัง
เรื่องล่างออกที่เจ็ด
เลขบนเนี่ย
จากล่าง บนน่ะ
ที่บนหนึ่งที่สอง
หรือบ่
รถสี่
คือกิ
อยู่กิน
น
ยังคือบ่ซื้อได้ซื้ออยู่บ่เลยเนี่ย
ลาอะไรยุ่งเอา
บ่ปันได้ซื้อเนาะ เอาตัวเลขออกตัวเลขกับเสื้อ ปากันโอ้ยโอ้ยอยู่ ไอ้โจตัวอีเมียไปเลขออกตัวทะเบียนรถเจ้าของโอ้ยโอ้ยอยู่ คือบ่พากันซื้อมันล่ะ
หมูเข้าไป3 ขวด
เอาละมันนะ
บ้านเหมือนเหรอ ตอนนี้เข้า ได้เขาตอนบน
พัดลมก็สมชื่อว่าบ่มีเนาะมีสองอันเอง
เราจะเรียนได้แล้วอยู่บอกหาพัดลมอีกแล้ว
พัดลมไปใส่
ปรุงปลานิลแซ่บ มัน
แซ่บ
วันนี้ไม่เรียนหรอนะ
ฮะ
แม่นบอก
มันก็ยังมาขายบ่
แต่เอามาขายเลยเหรอ
อืม
ทำไทยออกซิเจนใหม่
มาลูก
ปลาตายแม่นบ่
ปลาสด
มื้อนี้บ่ได้นอนนอกมุ้งเสียชีวิตได้เด้อยุ่งให้ ต้องกางมุ้งดีๆเด้อ
ทำหนูได้เป็นอย่างนุ่มมันออกมา
เป็นหยัง
มันร้อนไง
อ๋อคำพ่อเหรอนะ
ช่วยหาหอยมันจะต้องคุณมันมี
เอ้ยหัวผมไปก็ไม่ขายเลยผมกิน
หมอหอยตูนนะเดี๋ยวมาล้อมนะ
คืออยู่
มันเหมือนเมื่อเล่า
มันงมเอาเนาะ
เขาอยากขายนุ่มนะ
ไม่ขาย
มันมีพอ มีข้าวมันเยอะ
ไม่บอก
นี่
เราคงบอกว่า
ข้าวต้มข้าว
มันอยู่บ้านบอก เออเป็น
ได้กันเลย มีใหญ่เข้ามาได้
เดี๋ยวจะพาไปเด้อ
แล้วว่าไปแล้วยังงู
ย่างยังงู บ่ไปมีกับข้าวกินมามื้อเขา
แบบปลา
เอา อิ่มบ่ใหญ่ อิ่มไหมแหละ แกตายต้นนะลูก
อิ่มแล้ว
บ่
แล้ว
จิ้มแล้ว
บ่เอายาให้กินกำลังก่อนอาหาร
บ่มี ข้างหลัง ไปหาเจ้าเหมือนเจ้าที่เดียว ก็เรียกผิดตรงนี้ลูก นี่ไหนไม่เหรอ
ไม่ได้อย่างไร สีม่วงบ่
อืมเดียว
อย่างอีก
เดี๋ยวเนี่ย
นี่เดียวหนูว่า
เอาอีกต้นนึงเลยอีกไอ้
จะบอกว่าเบิร์ด
อีกลูกนึงเลย
เบิร์ดเบิร์ด
อีกนั่นก่อนอยู่นอนนี่อีกเม็ดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ยาพาราสีชมพูน่ะ
เติมตักน้ำให้
มันหมด
ยาอีหยัง เม็ดสีขาวบ่
สีม่วงฮะ กินได้หลายล่ะจะได้โตเร็ว กินปลาได้หลายจะได้สลัด นี่ตัวพ่อตัวแม่ได้
อืม
กินปลาตองแห้งสลาด
ปลาตอง ปลาตองกู
ปลาตองปลาตอง คนไทยเขาเรียกปลาฉลาด
มีแต่หนังมันมีอันเนื้อด้วย
เอามาลาบ แซ่บ
ถ้าตองตลาดแซ่บเนาะ
ยัง คนยังไม่หลาบให้กินเนาะ
อยากเขา กินไม่ได้ เดี๋ยวนั่งกินถุงไม่ยัน
เดี๋ยวได้ กินให้
มันสมอง
เอามาใหญ่
หยัง
กินไปวะ มันลงยังไง
โอ้ว่าอี
นี่เหรอ
กินหมากว่าใหญ่
กินมา
น่ะ
กินอิ่มอยู่แต่ว่ากินหมากได้นะ
อืม
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
เราว่าขี้ข้านมา
โอ้อยากฝนตกเดี๋ยวมือเนี่ยมือมากเป็น
มันตกเลย
ตกจังตกมาสิได้ไปเก็บน้ำยาง
โอ้จะให้มี
จะตกด้วยฝนก็เถอะ
ของเป็นต้มอยู่
ป้าน้อยสิแต่งเอาได้
ของเป็นยังต้มอยู่
แต่ยังว่าแหละเขาบอกให้มันตกรถเบรกบ่ได้เนาะเบรกฝนเนาะเบรกน้ำมันเบรกอะไรอยู่ใช่
ของเป็นยังต้มอยู่ กินไปแน่กับฝนตกในหยุด น้ำยางสิออกเลยบอกจักเดียวกัน น้ำยางว่าแล้วสิกินหยุด ถอนจะออกแม่ถอนจะออกดีกับฝนตกได้หยุดมือหนึ่งสองมือมันก็ชะงักเลย
ท่านผลน้ำไม่แล้วยืมมือของมือ
แม่นบอก
มันขึ้นในน้ำยางมาไหน
มันไหลบ่ตองเนี่ยแม่นบอก
น้ำยางมันกัน มาตัวเนี่ย
เมื่อกี้กล้องหนึ่ง
อ๋อ ดีเนาะเขาบอกมีสวนยางเนาะแต่มีสวนยางเขาจะปวดหัวเลยเนาะ
และประมาณนี้ยังอันจะไปบ่ได้เลยเนี่ย
ไปไหน
อยู่บ้านนั่นหลายคนสวนยาง
ไก่คน
กินอิ่มแล้ว
บอกแฟนคลับบ่
ป้า
อ๋อบอกแล้ว
ยายสินกินแซ่บอิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
เบอร์
เบ้ยมือนี่คือคิดออก ความจำกำลังมาแล้ว
เริ่มมาตรฐานเลยเนี่ย
อืม
ถึงได้อีหลาวาเสมอ
เดี๋ยวกินก็ปรุงเลยเอาสมเลย
บ่ไอ้บ่นำเสนอวะ
ปรุงแน่ก็ย่างไปใส่เบ็ดแล้ว
อุ้ยเนี่ย
ภูมิใจ
พวกจะเบิ้งอยากเบิ้งไปใส่เบ็ดไปสับตุ้มก็เบิ้งก็อยากเบิ้ง
มีโอกาสต้องสิออกไปครับเรื่องหาอยู่หากินครับช่วงนี้นู่นนั่นเป็นไป เยอะ
เมื่อว่างที่เด็ไปใส่เบ็ด
น้ำยาง รอฝนตกก่อน
ช่วงนี้ว่างเลยไม่ได้ไปหากิน
มื้ออื่นไปหากินบ้า
บ่ว่าง
ง่ายมากแม่พ่อ
เก็บน้ำยาง
ง่ายพอมาก
วันอาทิตย์ไปแล้วว่าง เบิดมือไม่ได้ไปยัง ได้ไปได้ยังไป
ว่าจะเขาหยุดบ่
เอาก็พักเลยล่ะมื้ออื่น
อ๋อ
มื้ออื่นพักวันนี้ครับวันอาทิตย์ก็ ย่ำเว้นว่าได้ไปอย่างนี้ล่ะแต่สิได้ไปแต่ย่ำคืน
อ๋อ
มื้ออื่นอันนี้บ่
กว่า ได้ไปแต่ย่ำแลงวันอาทิตย์น่ะ
มื้ออื่นวันอาทิตย์บ่
วันเสาร์
เสาร์
ที่พ่อบอกว่ามื้ออื่นยังอะนะ
มื้ออื่นอยู่พักกันได้ไปคืนนี้ อีกสองมื้อพักมื้อนึง
ตามราชการเนาะเฮ็ด2.1เนาะ
เนี่ย
บ่พักก็บ่ได้ ยางตายอีก
อ๋อ
เย็นนี่เย็นนี่ยางมันตาย
ยางใหญ่เขาหยุดอยู่บ่มันหยุดแต่ยางน้อยบ่
เหมือนเหรอยาย
บ่
ยายก็ตายผมไม่รู้นะ
โอ้ยจกเขามาให้กินเขาจนเบิดกระติบ
ขังหนาว จับปลายมือกับเขาถึงปากบองปลาแดกครับสุดยอด จะกิน3 มื้อหมดแล้วบองปลาแดกนี่คิดว่า
ว่าจะหาหอยมาจากสองถุงมาขังใช้น้ำไว้มันคายดินออกจึงสิออม คันมันมีปลาขาวก็เดี๋ยวปลาขาวได้ไหมได้ตู้ไว้ไว้นะลา กินปลากับปลากระโดน
อืม
พักกระโดน
มันมี
แม่
อืม
ทำไมมันตาแม่คือตกมาพี่ย่องพี่
อืม
ไปโดนแต่ต้องไปหาน่ะ
ร้านเดียวนี่
เป็นสไตล์
ไปโดนแต่ต้องไปหาแล้ว
ชุมมือว่าถามมาถามมือนี่เนาะ พี่ตีครับ
เอากระลาเขาก็เห็นมันตกลงมาแต่ตัวมือว่าเห็นเนาะ
ว่า เป็นน้าเยี่ยมจ้ะพอเยี่ยมมาเด้
ไม่ได้กินแทนกันเนี่ยพ่อ
เออ
พ่อถือได้อัน
ร้านนี้เขาเหรอ
มาอิ่มหรือบ่อิ่ม
ไม่บอก
แซ่บดีดิ
เราเลี้ยงหลาย
ได้หลาย
กินเยอะต้องกินเนี่ยต้องกิน กินของก็หลาย
บ่ได้กินผักอันนี้ด้วย
มันจะมาบ้านหลังยัง
แซ่บเนาะ
แบบโตเลย
ไปตู้หอม
กินหอม
อยู่เปื่อยกินแซ่บ
เขาพูดนั่นแล้ววันนี้
แบบว่ากินหมากไว้แม่โอ้
เออหลังกันมาแล้วที่ของที่ของทางอ่ะแล้วคือ
เอาแง่กินจะว่าเลยเมียยัง
เป็นหยัง ตอน วันพฤหัสผู้คือว่า
ยังว่ายาย
แง่กินจะว่าเมียยัง
ให้จำมันอ่ะผู้เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
ช่วงแมงดามีบ่ไปไทยเอาเนาะไปหาแมงดา
ใช่ในหน้าเขาเหรอ
เอ้ยนี่น้ำไหหน้า
ไม่บอก
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
เขาวางเขาแล้ว
ว่านเขาแล้วแต่ฝนตกไม่
อ๋อ
เขาได้ไปอยู่
ก็ซุ่มนี่แหละไว้ซักเอาเนาะแมงดา
เหรอ มาประท่านเหรอมั้ง
เขา
ทาน
เนาะเราก็ว่าอย่างว่าอย่างตอนนี้
ขึ้นไปที่ไปลูก
ผมจะรู้เรื่องรู้เล่าบ่
ไปกับไปเลยมาบ่บัว
บ่ทันได้ล่ะ
ป้ามาหาแมงดาหัวค่ะ
ที่ข่อยหามาได้หาของตัวเนี่ย
เหรอ
เรื่องนาป้าเขาไปหาแมงดาหัววางอยู่ไปอยู่หัวผู้ใดไปไหน
บ่ส่วนเนาะ
แม่เขา
เอ้า
โอ้ยกินเก่งเลยว่ะ
แม่ลงปลาบ่ลูก
เอา
โอ้ย
จะกินสองมื้อเอง
ตัดมันหนึ่งมา ต้องโตก็อย่างนี้
รู้ว่าลูก
เอานี่เอา โอ้ยนะ ลงเห็นซื้อกล้วยยัง พ่วงอยู่เป็นเบาหวานเด้อซื้อกล้วย โอ้ย ไปแท้เป็นเบาหวานนี่ย้อนกล้วยนี่เด้ เมวี่ฉันเห็นกล้วยว่าฉันขายของตลาด นัดมื้อใดว่าฉันเห็นกล้วยสุกมื้อแล่นใส่แล่นใส่เอาทีละสองหวีสองหวี เจ้าคือยังซื้อสุนัขแต่มีหวีนั่น ซื้อไปแซ่ใส่ห่อข้าวเลี้ยงงัวว่าซั่น
จบไหมลูก
บ่ไปแซ่เป็นเบาหวาน บ่ซื้อกล้วยสุกอีกจักเที่ยเลยบาดเนี่ยเมวี่
อ่ะยิ้มห้องไปเก็บ
มาให้นะ
อันนี้มีอะไรอยู่เนาะ
โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมช่องของยายสิน กินแซบเนาะ ครับ
ขอบคุณจ้าแฟนครับ
ครับผมขอบคุณทุกๆคนแหละครับ นี่แม่กับเพิ่นสิไปกินหมากของเพิ่นแล้วครับลุงนั่นก็คำอิ่มแล้วครับ
จ้ายิ้มหน่อยเด้อ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือบ่สวัสดีเลย
สวัสดีจ้า
ครับผม
เออนั่นโอ้ย